ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่คิดว่ามันยากแล้วตอบโจทย์ตรง target ที่คุณจะสามารถทำได้วันละห้าร้อยบาทพันบาทไม่ได้ไกลเกินเอื้อม สนใจเรียนใช่ไหมครับ แต่คือมีความกังวลที่แบบเอ้ยคุณมีเวลาไหมใช่ไหมครับว่าเรียนแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยของ STS อ่ะถ้าคุณเป็นคนใหม่เลย คงมีความกังวลว่าเฮ้ยฉันเป็นแม่บ้าน แล้วคุณจะเรียนยังไง จะเทรดยังไง ฉันไม่เข้าใจเลยใหม่มาก เดี๋ยวมาฟังอันนี้ก่อน เราเนี่ย STS เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่คิดว่ามันมันยากแล้วตอบโจทย์ตรงที่ หนึ่ง เราเรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ผ่านซูมทุกวันอังคาร แต่แน่นอนเรามีวิดีโอให้ครับเป็นวิดีโอ short สามนาที ห้า นาที แต่ละหัวข้อนะครับเพื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบเอาเนื้อหาตรงเนี้ยมาใช้ในการซ้อมเทรดนั่นเอง มีเรียนทุกวันอังคารเพื่อให้คุณเวิร์กช็อปโค้ชที่สอนเนี่ยก็จะกดออเดอร์ให้เห็นหรือว่าสอนวิธีการเข้าออเดอร์แบบไหนอะไรเงี้ยใช้เวลาน้อยนะครับยิ่งบอกว่ามีมีทุนพันเหรียญเนี่ยความเสี่ยงน้อยมากเพราะว่าเราจะให้เทรดพอร์ตคู่ขนานก็เปิดพอร์ตมาเนี่ยเป็นพอร์ตคู่ขนานเลยเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันเซตวางแผนเรียบร้อยเนี่ยแล้วคุณมาเทรดพอร์ตซ้อมพอซ้อมเสร็จแล้วสถิติมันจะบอกเองว่าคุณทำได้ไม่ได้ถ้าคุณทำได้คุณค่อยมาเทรดพอร์ตจริงแบบนี้ครับเพราะงั้นลดความเสี่ยงได้มากไม่ต้องกลัวเลยฮะต่อมานะครับคุณมีทุนพันเหรียญเนี่ยทาง STS ยังมีสิ่งที่มันสามารถ support ให้คุณเรียนรู้ได้เร็วก็คือแจ้งเตือนแจ้งเตือนจะช่วยให้คุณมองกราฟออกนะครับว่าเฮ้ยตามหลักสูตรเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วมารอเข้าออเดอร์ลดเวลาในการเทรดได้เยอะแยะเลยผมเชื่อว่า target ที่คุณจะสามารถทำได้วันละห้าร้อยบาทพันบาทไม่ได้ไกลเกินเอื้อมแต่แค่คุณต้องแบบตัดสินใจชัดเจนว่าฉันจะเทรดฉันจะเอาจริงฉันจะขอฝึกฝนสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งอะไรก็ว่าไปแล้วคุณก็มาลุยกับเราอย่างเงี้ยครับไปได้แล้วไม่ต้องห่วงรุ่นพี่เนี่ยน่ารักครับช่วยตอบช่วยโอ้โหอะไรกันช่วยดูแลกันสนุกสนานนะครับในกลุ่มนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ STS เรามีเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเดียวของคุณคือ หนึ่ง เวลาที่คุณเสียไปในการมาฝึกซ้อมถ้าคุณไม่จริงจังสองนะครับค่าสมาชิกนะครับที่คุณต้องจ่ายเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยถ้าคุณตั้งใจแล้วคุณลองมาเรียนดูผมการันตีให้อย่างหนึ่งเลยครับว่าคนใหม่สำเร็จง่ายกว่าคนเก่าเพราะคนใหม่นี่เป็นเหมือนกระดาษนะครับกระดาษขาวเลยมาเขียนให้เดินตามเนี่ยนะครับแล้วมาดูว่ามันทำได้จริงในพอร์ตซ้อมหรือเปล่าค่อยเชื่ออยากให้ลองพิสูจน์แล้วอยากให้ลองตัดสินใจดูว่าควรจะเริ่มต้นกับเราไหมถ้าคุณเสี่ยงได้แค่เรื่องเวลาแล้วก็ค่าสมาชิกคุณเข้ามาลองดูนะครับก็ฝากไว้ STS เรานะครับมุ่งเน้นให้นักเทรดทุกคนประสบความสำเร็จนั่นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราคือเราลดความเสี่ยงให้คุณอยู่แล้วลองตัดสินใจดูนะ